สวีดัสสวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมปีนอะไรสักอย่างไม่รู้ น่าจะปีนผาแหละดูทรง
ทรงอย่างแบด วันนี้ เรามาปีนผา มาดูกันว่าจะเป็นไง ไป เกมแรกปีนผา เออโอ้ย แขนง่อย โอ้ย แขนไม่ถึง อ๋อ มันต้องขาก่อน กายกรรม กาย กายกรรม เย้ ผมเก่งไหม ฮะ มาเกมต่อไป จึ๊บ เขาให้แตะมือตรงนี้สินะ โอ๊ย แขนไปง่อย จึ๊บ อืดโอ้ย ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ไป เออตาปิดรอบ อืดไม่ถึง ผมมีวิธีอ่ะ โถ่เอ้ย เขาให้จับสองมือสินะ จึ๊บ อ่า จึ๊บ อืม ได้แล้ว จึ๊บ เอ้าเราจับไม่ได้อีกเอ้ย เกือบ อืด โอ้โหย มาสุดยอด หมอดไหมจริงๆนะ จึ๊บ กายกรรม โอ้โห เดี๋ยว จึ๊บ กายกรรม จึ๊บ โอ้โห ทำไมกดไม่ได้ดิ โถ่ย เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเล่น
อะไรเนี่ย ทำไมอะบูม
เล่นน่ะ ให้เอามือ ให้มันไปแตะด้านบนน่ะ ตรงที่มันมีสายลง มาดูกันว่าผู้เชี่ยวชาญเขาจะเป็นยังไงบ้าง ได้ไหม พี่แต้มเล่นเกมนี้มากี่ปีละ
หนึ่งวินาทีที่แล้ว
โอ้โห เห็นไหมเซียนมาก มาดูกันว่าเซียนแต้มเขาจะทำยังไงต่อ
เราก็จะเอาตีนขึ้นตรงนี้นะ
ใช่
ขึ้นได้ไปเลย
มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นสองอันไม่ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันมี มันมีอย่างหนึ่งมาตรงเนี้ยมันถึงจะไปได้อะ
เออ ไปเดี๋ยวครับ มา เพียวจริงละ
ผู้เชี่ยวชาญจริงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างโอ้ยขาเขาไม่เป็นไรเมื่อกี้ ขาเขาเป็นไร กายกรรมตัวอ่อน ข้างข้าวเหินหานเฮ้ยโหดจัดพี่จำไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง
นี่
เออเออเออ
เอือ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้
อ้ายเหนื่อย
มา เซียนแต้มเซียนแต้มจะทำยังไง
โอ้ยขาเหนื่อย
ขาเหนื่อยขาอ่อน
เออ
ก็จะกำขาอ่อน มาดูกันว่าเซียนแต้มเขาจะมีวิธีเฮ้ยหรือว่าต้องใช้เท้าเท้าใช้เท้าได้ไหม อยากรู้
ได้อะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่ไม่เท้ามันไม่ถึงเฉยๆแหละ
เฮ้ยบวม
เอ้ย
กูทำให้พี่จะว้ามันไม่ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ตึงตึงเออระวังไหมระวังไม่ให้หลอดตรงนี้มันหมดอ่ะ
อย่างเงี้ยไม่งั้น
ไม่งั้นตก โอ้ยเราจะเอ้ยได้แล้ว มามาเซียนแต้มเฮ้ยเออเอ้ยไม่ได้เฮ้ยเออได้แล้ว
<laughs> ขาพิการจัดเลยมึง
เอ้ย
ขาโคตรพิการอ่ะ
เย้ สำหรับเซียนแต้มก็ทำไปได้ เฮ้ย
หนึ่งนาทีสิบแปดวินาที
หนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่ไม่ไม่เคยมีใครทำได้ มาเกมต่อไปผมเล่นเอง มา คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้มันเป็นมือกับ มืออะไรอ่ะ กับนิ้วโป้งสองอันแป๊บนึงนะ เออโอ้ยโอ้ย จึ๊บ จึ๊บไม่ได้ มาตรงมาตรงนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้
A few moments later.
ขาฉีกก็จะกำขาฉีกเฮีย โอ้ยไม่ไหว โอ้ย no
คืออะไร
มันไม่ได้อะดิแล้วมันต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย
ไหน
ปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลยปล่อย
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
เห็นไหมเห็นไหมเซียนแต้ม
มันมันมันแข็งแรงเนาะ
เขาแบบมีมือเหนียวแน่นยิ่งกว่าตุ๊กแกอีก โอ้ไม่นะมันต้องรอให้หลอดเขียวมันเต็มเออไม่ได้ แต่ยังไงต่อเนาะอุ้ย โอ้ย
โอ้ยคุณเรือ
ไม่เหลือ
เรือ
มา มาดูเซียนแต้มนะครับ เซียนแต้มเซียนมาแล้วกี่วิ
สองวินาทีแล้ว
สองวินาทีที่แล้ว
ถ้าเกิดเราจะทำเหรอก็ต้องตีนขึ้นนี้ดิ
ถ้าถ้าเขาทำได้เขาจะได้รับรางวัล
โอ้ยเหนื่อย
หนึ่งพัน kapo รู้ไหมหนึ่งพัน kapo เท่ากับกี่บาท
ก็ห้าสิบสตางค์
ถูกต้อง เอ้ยความฝันจะเป็นจริงแล้ว อยากรู้ว่ามันเอาเท้าเอาเท้าเข้าเส้นชัยได้ไหม โอ้ย
ไม่ได้ฮะ
ไม่ไม่ได้เหรอ
โอ้
โอ้ยขาหลุด
นี่ใครคำอ่ะ
มา
โอ้ยชิบหายเลย
ทำยังไงครับเซียนแต้ม เซียนแต้มเขาจะทำยังไง จึ๊บ
นี
เซียนแต้มโอ้ยสไปเดอร์แมน
่
โอ้ย เซียนแต้มเห็นไหมเซียนแต้มเขาเซียนมาแล้ว
อืม
กี่วินะ
สองวินาทีแล้ว
สองวินาทีที่แล้วครับ ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ด วิเออ ถือว่าเป็นสถิติ แห่งใหม่ของโลกเป็นคนที่ ช้าที่สุดในโลก มา ด่านที่สี่ อุ้ย ด่านจุเอ มา ติ๊ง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 
เอาละ
โอ้แม่เจ้าโว้ย โอ้แม่เจ้าโว้ยโอ้แม่เจ้าโว้ย โอ้แม่เจ้า ด่านนี้มันยากซะชิ่งไม่มี มา พี่เจ้าโบง นี่กายกรรมขาฉีก วันนี้นะครับเรามาดู คนที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ตึ้ง อึบ อ้อย จึบ โอ้โนไม่นะไม่ เขาไปตีนตุ๊กแกแล้วไงเนี่ยพี่ตาม เขาตีนตุ๊กแกครับผมไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง แล้วมันต้องรอรอเวลาให้มัน เอาเอาเอา สวยแล้วครับ สวยแล้ว เอาสวยจริงๆแล้ว เอาสวยแล้ว เซียนแต้มช่วยจัดการให้หน่อย
โอ้ยเอาอีกแล้ว อย่างแรกนะตายก่อน
อ้า
ฮาร์วาร์ดมึงทำแบบเนี้ยมันกาก
จาก
อ้ายเอาอีกแล้ว
เหนื่อยไงเหนื่อย
ซื้อโอ้
พี่แต้มระวังดูดีๆพี่แต้ม
ย ซื้อว่ะ
เฮ้ยพี่แต้มใช้เท้าเกาะใช้เท้าเกาะใช้เท้าเกาะ
ไม่ โอ้ยบูก็เล่นไปเถอะ
อ้าว
จะพูดเงี้ยไปเรื่อย
เออ อ้าวสวยละ แต่ลิงอุตังมั้งที่ทำได้
อู้
ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือ ด่านนี้มันยาก เอ้า โถเอ้ย
พลังงานหมดเหรอ
ด่านนี้มันยาก ใครจะไปทำได้ มีแต่ลิงอุลังอุตังเท่านั้นแหละ ที่ทำได้อ่ะ เว้ย จะหลุดอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาออกมาทำคลิปหรอกภูมิ
ฮะ
เดี๋ยวคนปีนเขาออกมาทำคลิปมันยากตรงไหนวะ
<laughs> เออ บัสก็คือ ใครที่อยากจะเล่น ก็หาเอาเอง ใช่ไหม เออ สำหรับวันนี้ก็ bye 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 bye